อนุพุทธประวัติ ผู้มีนามว่าพระมหากัจจายนะ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า เป็นเอตทัคคะผู้ยอดเยี่ยมกว่าภิกษุทั้งหลาย ด้านผู้อธิบายความย่อให้พิสดาร พระมหากัจจายนะเป็นบุตรของพราหมณ์ปุโรหิตกัจจายนะโคตรของพระเจ้าจันทปัชโชตในกรุงอุเชนี เดิมชื่อว่ากัญจนะ เพราะมีผิวกายเหมือนทองคำแต่คนทั่วไปเรียกตามโคตรว่ากัจจานะหรือกัจจายนะ เมื่อเจริญวัยได้ศึกษาไตรเพทได้รับตำแหน่งปุโรหิตแทนบิดา ในคราวพุทธบัตกาลพระเจ้าจันทปัชโชตได้ทรงสดับว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงสั่งสอนประชุมชน ธรรมที่ทรงแสดงนั้นเป็นธรรมอันแท้จริงให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติตาม มีพระราชประสงค์ใคร่ที่จะเชิญเสด็จพระพุทธเจ้ามาประกาศพระศาสนาที่กรุงอุเชนี จึงตรัสกัจจายนะปุโรหิตไปเชิญเสด็จ กัจจายนะปุโรหิตทูลลาจะบวชด้วย ครั้นอนุญาตแล้วออกจากกรุงอุเชนีพร้อมด้วยบริวารเจ็ดคน มาถึงที่ประทับของพระพุทธเจ้าแล้ว เข้าไปเฝ้าได้ฟังพระธรรมเทศนา บรรลุอรหัตผลพร้อมกันทั้งแปดคน แล้วทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุ ท่านทูลเชิญเสด็จไปกรุงอุเชนี ตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าจันทปัชโชต พระพุทธเจ้ารับสั่งว่า ท่านไปเองเถิด เมื่อท่านไปแล้ว พระเจ้าแผ่นดินจักทรงเลื่อมใส ท่านถวายบังคมลา พาภิกษุบริวารเจ็ดรูป กลับไปกรุงอุเชนี ประกาศพระพุทธศาสนาให้พระเจ้าจันทปัชโชตและชาวพระนครเลื่อมใสแล้ว กลับมาสำนักพระพุทธเจ้า พระมหากาจายนะนั้นเป็นผู้ฉลาดในการอธิบายความแห่งคาที่ย่อให้พิสดาร พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า เป็นเอตทัคคะ ผู้ยอดเยี่ยมกว่าภิกษุทั้งหลายด้านผู้อธิบายความย่อให้พิสดาร วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมว่า ผู้มีปัญญาไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรจะมุ่งหมายสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะว่าสิ่งที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ละเสียแล้ว สิ่งใดยังมาไม่ถึงแล้ว สิ่งนั้นก็ยังมิได้มาถึง ผู้ใดเห็นแจ้งในพระธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ ในกาลนั้นๆ ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลน ครั้นรู้ธรรมนั้นแล้ว พึงให้ธรรมนั้นเจริญเนืองๆ ความเพียรควรทาเสียในวันนี้แล ใครและเราจะพึงรู้ว่า ความตายจะมีต่อพรุ่งนี้ เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมฤตยูราชที่มีเสนาใหญ่ไม่มีเลย ผู้รู้ที่เป็นคนสงบระงับ ย่อมกล่าวสรรเสริญผู้มีความเพียร ไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืน อยู่ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้ว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ